สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำขั้นตอนการสร้างหนังสือส่วนบุคคล และการส่งหนังสือค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ การสร้างหนังสือส่วนบุคคล หน้าต่างนี้จะระบุปีพศปัจจุบัน และวันที่ปฏิบัติงานปัจจุบัน แบ่งเป็นชั้นความเร็ว ปกติ ด่วน ด่วนมาก ด่วนที่สุด ชั้นความลับเป็นปกติ ลับ ลับมาก และลับที่สุดค่ะ ประเภทหนังสือ เจ้าหน้าที่ต้องทำการระบุประเภทหนังสือ โดยแบ่งเป็นหนังสือทั่วไปและหนังสือเวียน ข้อมูลในส่วนนี้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องระบุนะคะ เนื่องจากมีเครื่องหมายดอกจันสีแดงอยู่ทางด้านขวาค่ะ ถ้าไม่ระบุจะไม่สามารถส่งหนังสือฉบับนี้ได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ลงวันที่ปฏิบัติงานในหนังสือฉบับนี้นะคะ จากนั้นทำการระบุเรื่อง ในที่นี้เราจะระบุเรื่องเป็นการทดสอบการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ เรียน ให้เจ้าหน้าที่ระบุชื่อของบุคคลที่ต้องการส่งถึงค่ะ ในที่นี้เราจะระบุเป็นคุณศศิกรอินทรศรีนะคะ ส่วนข้อมูลอ้างถึงเป็นข้อมูลหนังสือที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการติดต่อประสานงานกับอีกบุคคลหนึ่งไว้ล่วงหน้าหรือก่อนหน้านั้นแล้ว อาจจะระบุเรื่องวันที่และระบุวันที่ทำการส่งหนังสือครั้งก่อนให้ครบถ้วนนะคะ สิ่งที่ส่งมาด้วย ในที่นี้จะทำการส่งคู่มือ การทดสอบการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ไปให้ผู้รับด้วยค่ะ ถัดมาเป็นสาระสำคัญค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ระบุสาระสำคัญ หรือบทสรุปโดยย่อของหนังสือฉบับนี้นะคะส่วนถัดมาจะเป็นการปฏิบัติ ให้เจ้าหน้าที่ระบุชื่อของผู้ปฏิบัติในการจัดทำหนังสือฉบับนี้ค่ะ ในที่นี้เราใช้ชื่อล็อกอินเป็นชื่อของคุณพิรพลนะคะ เดี๋ยวเราจะระบุเป็นชื่อคุณพิรพลค่ะ หมายเหตุ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถให้รายละเอียดเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมส่งถึงผู้รับ ตรงนี้นะคะ จะระบุเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพิรพล เพื่อให้คุณศศิกรติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ถัดมาเป็นการแนบไฟล์เอกสาร เจ้าหน้าที่สามารถเลือกไฟล์แนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์ Word ได้ค่ะ โดยที่ต้องสำรองข้อมูลการแนบไฟล์ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการเลือกไฟล์แนบค่ะ การแนบไฟล์สามารถเลือกแนบได้มากกว่าหนึ่งไฟล์นะคะ หากต้องการลบให้คลิกที่เครื่องหมายลบสีแดงตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเป็นการบันทึกร่าง การบันทึกร่างจะทำการบันทึกหนังสือฉบับนี้ไว้เฉยๆนะคะ โดยที่ยังไม่ทำการส่งค่ะ ต่อมาเป็นการยกเลิก ก็คือการยกเลิกหนังสือฉบับนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการส่งหนังสือฉบับนี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะจะเป็นโหมดการส่งหนังสือ ให้เจ้าหน้าที่คลิกวิธีการส่งหนังสือค่ะ ในที่นี้เราจะไม่ระบุนะคะ บันทึกการสั่งการ ให้เจ้าหน้าที่ทำการบันทึกการสั่งการถึงผู้ส่งไปหาผู้รับค่ะ ในที่นี้เราจะแจ้งเพื่อทราบและดำเนินการต่อไปนะคะ จากนั้นคลิกที่รายชื่อของผู้รับค่ะ สามารถพิมพ์หรือเลื่อนเลือกจากรายชื่อที่มีทั้งหมดนะคะ เราเลือกเป็นคุณศศิกรค่ะ แต่เดี๋ยวลองเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อกดส่งเป็นผู้รับอีกหนึ่งท่านนะคะ ส่งถึงคุณจิรพรเป็นท่านที่สองค่ะ สามารถเลือกเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของผู้รับได้นะคะตรงนี้เราจะแจ้งเพื่อทราบนะคะ แต่ถ้าจะให้คุณศศิกรระบุเป็น เพื่อดำเนินการต่อไปก็สามารถคลิกเลื่อนได้ค่ะ หลังจากนั้นกดส่งหนังสือ หนังสือของเราที่อยู่ในเมนูสร้างหนังสือส่วนบุคคลเมื่อกี้ค่ะ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงทะเบียนส่งหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องที่ส่งก็จะเป็นการทดสอบการใช้ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อกี้เราส่งหนังสือคุณถึงคุณจิรพรด้วย เดี๋ยวเราจะทำการดึงกลับให้ดูค่ะ คลิกที่ไอคอนดึงกลับค่ะ สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกทำเครื่องหมายเช็คถูกหน้าบุคคลที่ต้องการดึงหนังสือฉบับนี้กลับค่ะ ตอนนี้เราคลิกที่หน้าชื่อคุณจิรพรและทำการบันทึก แล้วก็ยืนยันโอเคนะคะ หลังจากนั้นมาดูที่การปฏิบัติงานค่ะ ก็จะแสดงลำดับที่หนึ่งคุณพีรพลส่งหนังสือให้คุณศศิกร สถานะตอนนี้ก็คือการส่งแล้วก็รอให้คุณศศิกรลงรับนะคะ ลำดับที่สองค่ะ คุณพีรพลส่งให้คุณจิรพร สถานะตอนนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นดึงกลับเรียบร้อยแล้วค่ะ หนังสือฉบับนี้ก็จะไม่ถูกส่งไปให้คุณจิรพรค่ะนี่ก็คือเมนูการสร้างหนังสือส่วนบุคคลนะคะ สืบเนื่องไปจนถึงทะเบียนการส่งหนังสือค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างหนังสือส่วนบุคคล เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างบุคคลหรือหน่วยงานภายในสำนัก กลุ่มงานได้แล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ